ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่ที่จะไม่ลืมพกมาเลยนะคะคือเจนตัวนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะที่เราขาดไม่ได้เพราะว่าเราต้องการความป้องกันนะคะกันแดดที่แรงมากๆเลยนะคะเราต้องการความเนียนความปังความผ่องแล้วก็เอ่อความบางเบาที่แบบไม่ต้องแบบหนักหน้ามากก็คืออยากให้สบายๆผิวนะคะแต่วันนี้นะคะเราก็จะมาสวอตเนื้อครีมให้ดูนะคะว่าเป็นเยี่ยงไรนะคะนี่เลยนะคะเนื้อครีมนะคะก็จะเป็นแบบเอ่อจะเป็นเนื้อครีมสีเนื้อสามารถใช้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะอันนี้เลยอู้หอม นะคะนี่คือนี่เลย คือเนื้อดีมากนะคะเกลี่ยที่หน้านี้ตัวนี้คือแบบไม่อุดตันแล้วก็สำหรับคนแพ้ง่ายด้วยนะคะคือตัวนี้เป็นเกรด counter brand แบบดีสุดๆ warranty เลยค่ะว่าดีแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ